ตอนนี้คือสั่นดึบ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 เลยนะครับทุกคนเอาละฮะยังไงขอ reload หน่อย5 กรัมผมจะทำการกดเลยละกัน500ใบครับ500ใบนะ บับโอเค มาดูเพชรผมใส่สุดคนดูมาครับเรามาลุ้นกันคนดูเที่ยงคืนเที่ยงคืนยังไงครับลุ้น ลุ้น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 เอ้ยตื่นเต้นเที่ยงคืนเที่ยงคืนเที่ยงคืน เย้ We are the champion ผมขอรีเกมแป๊บนึงนะครับตื่นเต้นตื่นเต้น มาแล้วมาแล้วได้ไหมจะได้ไหมคนดู เอาละเอาละ เอ้าคนดูปักธงยังไม่มาเลย โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้กับผม K2J นะครับคนดูวันนี้ผมก็จะมา เอาปักธงนะครับผมไม่รู้ว่าผมจะได้ไหมนะอันนี้คือผมมาเปิดคลิปตอนเวลาประมาณบ่าย 2นะครับทุกคนก็ตอนเช้าผมได้ทำการแจก supporter ไปแล้วตอนนี้ผมก็ทำการใช้เพชรไปเท่าไหร่ละเดี๋ยวผมดูก่อนเพราะเมื่อวานผมเติมไว้ 500,000 กว่าเพชรอ่ะนี่นะครับทุกคนเนี่ยผมทำการใช้เพชรไป 509,711 เพชรแล้วครับวันนี้เป็นวันที่ 12 นะครับคนดูวันพุธที่ 12 นะครับก็คือวันที่ 5 เท่ากับวันที่ 5 นะครับเพราะว่ากิจกรรมปักธงเนี่ยมันมีมาทั้งหมด 7 วันนะครับตั้งแต่วันที่ ตั้งแต่วันที่อะไรวันที่ 8วันที่ 8 เนี่ยคือเนี่ยดูดิแบบ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดแบบซีซั่นเนี้ยโคตรเดือดปักธงอ่ะ ที่ผมคิดนะไอ้ที่มันเดือดอ่ะเพราะว่าเนี่ยคือกิจกรรมอ่ะเนี่ยคนดูมันมีแบบกดทีเดียวเว้ยแบบกดซื้อจำนวนได้เลยอ่ะบางคนแบบม้ามืดอ่ะคนดูเข้าใจคำว่าม้ามืดปะแบบว่าแบบมีเพชรแบบดองก็ 7-8 แสนเนี่ยแล้วแบบเกทับทีเดียวปุ๊บเลยอ่ะ งงว่าคนดูแบบเกทับทีเดียวแบบเวลาแบบเพราะว่ามันรีทุกๆเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนปุ๊บเริ่มเป็นวันใหม่นะครับทุกคนก็คือแบบ 23.59 นาฬิกา59แบบเกทับบึ้มปุ๊บโอ้โหแล้วแบบคนที่ 20 คนที่ 21 แบบอันดับคนที่ 20 ใช่ไหม20 ปัดลงมาเลย21อ่ะโอ้โหคือแบบจะ fail จัดอ่ะ fail จริงแล้วแบบเนี่ยคนดูคิดดูดิอาตีไปวงกลมนะครับ20,000 บาทเท่ากับ 100,000 เพชรนะครับอันนี้ไม่ใช่ราคาตายตัวนะครับแบบคร่าวๆนะครับอาจจะแพงกว่านี้หรือถูกกว่านี้ไม่รู้นะครับก็ผมก็ได้เติมไปละเติมไป 500,000 เพชรนะครับทุกคนตอนแรกผมก็มีเพชรของผมอยู่แล้วแหละ 200,000 กว่าเพชรนะครับผมก็เติมไปอีกประมาณ 300,000 เติมไปประมาณ 60,000 กว่าบาทครับ 60,000 กว่าบาทที่ผมเติมเองนะตอนนี้ 60,000 กว่าบาทแล้วก็เดี๋ยวผมจะต้องเติมอีกเพราะว่าผมคิดว่า 500,000 ยังไงก็ไม่พอครับทุกคนเนี่ยคุณดูด้วยดิวันหนึ่งอะที่1 1 ล้านเพชร 1,190,000 เพชร คนดูคิดว่าจะประมาณเท่าไหร่ก็ตีไปกลมๆไปเลยโอ้โหประมาณแสนเท่าไหร่โอ้โห 200,000 เลยนะคนดูที่1 200,000 เลยนะก็เพราะก็เท่ากับ 20,000 บาท 100,000 เพชรแล้วอะ 200,000 กว่าบาทเลยเนี่ยคนดูดูดิแล้วดูเนี่ยแค่วันแรกอะ1 ล้านอะที่2 700,000อะแล้วที่ 20 600,000นะครับทุกคนดูดิโคตรเยอะแล้ววันที่ 2 อีกดูดิเนี่ยที่ 1 วันที่ 1 วันที่ 2 คือ top 1น่าจะคนเดียวกันนะครับแต่ว่าคนละ ID นะครับน่าจะประมาณนั้นดูดิวันที่ 2 แม่งมันก็เดือดอะล้านเพชรดูดิล้านเพชรทั้ง2อันอะดูดิเอาชัวร์โหแบบบางคนแบบใส่มาใส่มาบึ้ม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 ดูดิ วันที่3ดูดิ800,000เองคนดูมันเริ่มลดด้วยวันที่3ไม่เดือดมากดูวันที่4ดิล้านหนึ่งแล้ววันที่5คนดูดิตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2นะครับ13 นาทีนะทุกคนดูดิผมอยู่อันดับที่14 500,000เพชรแล้วที่1ไป800,000แล้วอะคนดูผมมีงบไหวอีกแค่250,000หรือว่าประมาณ750,000เพชรประมาณนั้นผมก็ว่าน่าจะได้เลยคนดูโอ้แต่ถ้าไม่ได้ก็ fail จริงคนดูเพราะว่าคือเราอัดมาสุดขนาดนี้แล้วคือถ้าเราไม่เอาต่อมันก็เสียดายอะเติมมาขนาดเนี้ยถูกไหมล่ะ คือถ้าเป็นแบบรอบก่อนนะคือรอบก่อนมันใส่จำนวนไม่ได้คือมีแต่คนที่เกียจมานั่งกดคนดูมันเลยไม่เดือดมากแต่ซีซั่นนี้บวกกับคนต้องการหลายๆคนแบบคือมันเท่มัน act สาวนั่นแหละแล้วก็แบบมันใส่จำนวนได้มันเลยแบบใส่ทีเดียวอ่ะบึ้มอ่ะ นั่นแหละเดี๋ยวดูก่อนรอบที่แล้วเมื่อวานจบ5ดูดิเมื่อวานจบ500,000เองคนดูที่19กับที่20ห่างกัน100,000นะมันยากนะคนดูคือผมคิดว่ามันน่าจะมีคนเกทับแหละคนนึงแต่ว่าคือเวลาไม่ทันก็เลยปัดตกคนดูงงปะเวลาไม่ทันก็คือปัดตกอย่างที่20เนี่ยมีคนเกทับมาปุ๊บอันดับที่20ก็ปัดมาเป็น21แล้วคนที่ทับมาก็เกทับเป็น20แทน นั่นแหละโอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอไปเติมก่อนครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อผมอาจจะต้องไปใช้เพชรใน stream นะทุกคนเดี๋ยวก็มาเปิดคลิปตอนดึกมาลุ้นกันว่าจะได้หรือไม่ได้แล้วเราก็จะไปรีวิวแอคโซนให้ดูนะครับโอเคทุกคนเจอกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็คนดูดูเพจผมอันนี้คือเดี๋ยวผมขอดูเวลาก่อนอันนี้ก็เป็นเวลาทุ่มครึ่งนะครับคนดูโคตรเดือดโอ้ผมไม่คิดว่ามันจะเดือดขนาดนี้นะคนดูเดือดกว่าวันแรกอีกคนดูดูดิเนี่ย800,000ละดูดิอันนี้แค่ทุ่มหนึ่งนะครับเนี่ยทุ่มครึ่งเนี่ยคือผมได้เติมไปแล้วอีก250,000นะครับนี่ตอนนี้ก็เป็น760,000แล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่อันดับ6นะครับคือเดี๋ยวผมจะเติมสำรองไปอีก150,000เพชรนะครับคือเบ็ดเสร็จมันจะอยู่ประมาณ901,000นะครับทุกคนจะอยู่ประมาณ901,000นะครับถ้าผมใช้หมดนะครับคือผมก็กลัวเหมือนกันคนดูคือเขาก็น่าจะรอช่วงแบบท้ายๆอ่ะ5 ทุ่ม 5 ทุ่ม 55 58 59อะไรเงี้ยแล้วเกทับทีเดียวอ่ะคือถ้าไม่ได้นี่แบบงอมจริงคนดูคือผมจะยอมแบบทับไปเลยอ่ะคือผมจะยังไม่ใช้เพชรรอแบบทีเดียวอ่ะคนดูดูดิเนี่ยลุกก็มาคิวมีโอปป้าต้น FREEFIRE ดูดิรอบนี้สตรีมเมอร์เยอะนะครับเนี่ยเนสซียูดูดิหาคนจัดคนดูดูดิ หวั่นคนดูผมก็หวั่นนะหวั่นจัดอ่ะ โคตรหวั่นอ่ะโอ้ดูดิ800,000แล้วอ่ะตอนนี้ผมอยู่อันดับ6 760,000ดูดิ โอ้ยวันโอเคทุกคนเดี๋ยวรอเจอกันช่วงหัวค่ำนะครับทุกคนดูเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตแล้วก็รอมาลุ้นนะครับว่าจะได้ปักธงไหมครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในช่วงจังหวะเดือดนะครับบัตรสร้างห้อง500ใบนะครับทุกคนตอนนี้เราก็เวลานะครับคนดูดู58เดี๋ยว59ผมจะกดเลยนะครับคนดูอีกนาทีเดียวเท่านั้นนะครับตอนนี้คือสั่นดึบดึบดึบเลยนะครับทุกคนเอาละฮะยังไงขอ reload หน่อย59ผมจะทำการกดเลยละกัน500ใบครับ500ใบนะ500ใบนะครับทุกคน บับ บับโอเค มันมาดูเพชรผมบับ 980,000ก็มาดิ ใส่สุดคนดูผมคิดว่าแค่นี้จะก็ได้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวเศษที่เหลือเดี๋ยวผมจะเอาไปสุ่ม MP Evo นะครับทุกคนโอเคมาครับเรามาลุ้นกันคนดูเที่ยงคืนเที่ยงคืนยังไงครับลุ้น ลุ้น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 เอ้ยตื่นเต้นเที่ยงคืนเที่ยงคืนเที่ยงคืน เย้ We are the champion ผมขอรีเกมแป๊บนึงนะครับตื่นเต้นตื่นเต้น มาแล้วมาแล้วได้ไหมจะได้ไหมคนดู เอาละเอาละ เอ้า คนดูปักธงยังไม่มาเลย โอเคครับทุกคนหลังจากผม refresh มาประมาณโคตรหลายรอบเข้าเกมใหม่เห็นเขาบอกว่ามันต้องรอเที่ยงคืน15นาทีครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืน15นาทีนะครับแล้วผมจะทำการเข้าเกมไปรับปักธงนะครับทุกคน ไปเฮ้ยจดหมายมาว่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยกดดูเดี๋ยวค่อยกดดูโอ K2J ที่3เกินเป็นไงคนดูผมใส่สุดได้คือตอนแรกอ่ะผมก็หวั่นมากครับกลัวไม่ได้คนดูเพราะว่ามันเดือดแบบเดือดมากดูดิจบที่800,000อ่ะวันอื่น600,000เองคนดูวันนี้ แล้วคือเหมาะเจาะไงสตรีมเมอร์ตั้งหลายคนแบบร้านเติมพงร้านเติมเพชรมาแบบมาวันเดียวกันหมดอ่ะแบบผมแบบโอ้หวั่นจัดอ่ะโอเคคนดู เดี๋ยวเราไปรับท่าปักธงกันนะครับทุกคนโก้เองอย่าเกรงใจครับคนดูโก้เอง มาเฮ้ย สวัสดีผู้รับชีวิตคุณคือ20อันดับแรกของผู้ใช้จ่ายสูงสุดของวันจากกิจกรรมขุนพลโจรสลัดและนี่คือของขวัญสำหรับคุณท่าปักธงขอแสดงความยินดีด้วย มาแล้ว
Join the battle. Be.
ตึง มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วดูซะ
โอ้ปักธงว่ะโชว์ว่ะไม่เห็นครับไม่เห็นไม่เห็นครับตีมค้างครับ
Join the battle.
โก้เองอย่าเกรงใจ
โอ้ปักธงว่ะ
Join the battle.
800,000
Be the legend.
เดี๋ยวดูกันหมดไปเท่าไหร่นะไม่เยอะครับไม่เยอะ950,000ไม่เยอะครับไม่เยอะโอเคครับเดี๋ยวต่อไปก็จะมีแต่ซองมาม่าเต็มบ้านนะผมจบที่3ครับดูดิ
คนที่สามด้วย
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไป act ต่อนะครับทุกคนเราได้ปักธงมาแล้วเดี๋ยวเราจะไป act ต่อแบบไปดู reaction คนในเกมนะโอ้ยเอาเต็มเฉยเลยอะไรวะ เอา ฮัลโหลเปิดทีมกันหน่อยเอ้ยไปโซนสาวโดนกูตุ๋ยเลยอะเราเข้าโซนกันคนดูเราไปแบบไปเฉิดฉายในโซนน้อยแล้วแบบถ้าใครมาออกมาเราเดี๋ยวเราส่งของให้ดีกว่าคนดู คนดูเจอสาววะจ้า มาไหมมีใครมาไหมคนดู ไม่มีใครมาเปล่าเอาไปอีกธง เฮ้ยสาว ไปหนึ่งหัวใจ แหมเฮ้ย แอดปุ๊บตามสูตรออกปั๊บ ฮัลโหลครับ
โลครับ
ทำอะไรกันครับ
อ๋อ
เล่นเล่นโซนเล่นเล่นครับ
อ๋ออายุเท่าไหร่กันครับ
17ครับ
อุ้ย
14ครับ
เขาทางอุ้ย
อ๋อ
ชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย
ชื่อ มูมูกับบูบี้ครับ
โอ้เป็นแฝดกันเลยไหมนี่มูมูกับมิมี่นี่
ใช่ค่ะ
บูบู มูมูบีบี้
อ่ะขอถามความรู้สึกหน่อยคิดว่าไอ้ปักธงรอบนี้มันแพงไหม
แพงมา
โอ้ย
เยอะเกินโคตรเยอะอะเยอะจริง
เมื่อกี้ที่ไปกับเมียใช่ปะ
เมียเลยครับไม่มีครับไม่มีเมีย
เสียงทันทีเลยอ่ะ
ไอ้แก
ไม่มีครับไม่มี
ขึ้นเสียงทันที
คอตึงเลย
ก็คือแบบโอ้โห
ธรรมดาครับ เอาสาวๆก็ชอบปักธงไหมนี่เอาปักธง
ถามว่าแพงไหม
เอ้ย
มาล่อสาวๆเลยนะนี่
ไม่
ยอกยอกยอก
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้โคตรอึ้งอ่ะปากโทรก็ไม่ให้ใจเมื่อกี้แตกเลย
อะอะไรแตก
กรีดกรีดกรีด
อ๋อคิดแตกได้ยินอะไรแปลกๆหูไม่ดีอ่ะ
แกน
ฮะ
โอ้ย
แล้วพี่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุ18ครับจะ19แล้วครับวันที่16นี้
อุ้ย
Happy Birthday ครับล่วงหน้า
ขอบคุณครับ
วันที่16วันเกิดดีกว่า
อืมเหมือนกันเลยอะทำไมเหมือนกันเลยอะเอาอยากได้อะไรกันไหมเดี๋ยวส่งให้อะอยากได้อะไรกันไหมเดี๋ยวส่งให้
โอ้ย
ไม่เกิน
น่ารักเหลือเกิน
ครับขอบคุณครับ
แล้วพี่ชื่ออะไร
ชื่อนายนี่ครับ
นายนี่
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ชื่อนายนี่ครับ
อะไรนะ
ชื่อนายนี่ครับ
นายนี่
ลายนี่ลายนี่หรือลานนี่
นายนี่ครับ
นายนี่
ใช่ครับ
ลายนี่
อ๋อพี่เขาชื่อนายไงแล้วเขาเติมคำว่านี่ไป
ครับสุดสวย
เออ แสดงว่า
ชื่อนายนี่
พี่ลายกับพี่นี่ไง
ใช
บิวตี้
แสดง่ว่าไม่คือแสดงว่าเขาชื่อพี่ลายแต่แฟนเขาชื่อนี่
ไม่มีครับ
โอ้โหตึงขนาดนี้ไม่มีแฟนได้ไง
เออเป็นขนาดนี้ไม่เป็นแฟนไง
เอา เอาการที่เราจะมีแฟนมันไม่ได้เกี่ยวกับซึ้ง
แล้ว แล้ว
ให้หนูมาเลยนะ
แล้ว เดี๋ยว
อะไรนะ
แล้วพี่แต่งงานกับใคร
ไม่มีครับ
ไม่เหลือกลางปีกเลยนะ
ฮะไม่มีครับกลางปีกบั๊กครับระบบบั๊ก
น้อยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ใช่หรอ
ไม่ถามก่อนจะเอาอะไรกันนี่ในราคาเราส่งให้อ่ะ
เอาใจครับ
โอ้ยเอาไปแล้วไม่ใช่นี้จะเอาอะไรอีก
อืม
อ่ะเดี๋ยวให้จะเอาอะไรจะเอากล่องอันนี้ไหมกล่องอัพเวลปืนไหม
ผมอยากได้อัพสกา
อยากได้เลยนะครับ
อัพสกาครับ
อัพสกาใช่ไหมครับ
เยี่ยมครับผม
โอเคครับเอาไปเลย10กล่องคนไหนอ่ะทุกคนเลยไหมนี่อ่ะคนทุกคนเลยอ่ะ
โอ้ยจริงเหรอ
ไม่
ถูกไหมส่งถูกไหมเนี่ย
ไม่ หนูคนนี้คนที่ขำอ่ะ
โอ้โหหนูกี่หนูครับเนี่ย โอเคเอาคนไหนอ่ะวันทองเหรอ
แม่ครับจูลี่ครับ
อ๋อจูดี้ส่งไปแล้วเมื่อกี้ส่งไปแล้วสกาเช็คได้เลยวันทองอะไรครับ
เอาใจครับ
<laughs> ไม่จะเอาอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวส่งให้
อะไรเดียเอาสักกา
โอเคครับเอาเหมือนกันเลยกันเอา โอเคคนกลางเนาะฉลามไม่ต้องเอาเนาะฉลามเจอใครเจอกันเด้อ
เอา เจ๊
ฉลามเอาอะไรฉลาม
ฉลามเอา
บักฉลามเจ้าไอ้ยังเนาะสู
ปักธงนี่หมดไปเท่าไหร่คะเนี่ย
900,000
โอ้ยพี่อูพี่ก็ถามได้เนาะวันแรกแม่งก็ปาไปกี่แสนวะ
ไม่ของมันต้องมีสาวๆชอบ
ไม่วันแรกมันก็ปาไป300,000ไปไปมามาวันที่เท่าไหร่ไม่รู้มันปาไป 900,000เกือบล้านหนึ่งอะ
เอาบัตรสังคมไปแล้วกัน วันนี้เดือดสุดแล้ว <coughs> ส่งละ5ใบโอเคครับเดี๋ยวไปก่อนนะครับไว้เจอกันนะครับ
ต้องคนจริงเท่านั้นนะถึงจะได้อ่ะ
ครับ อะไรวะคนดูแม่งเอ้ยสาวหวานล้อมไปคนดูเดี๋ยวเราไปต่อแล้วกัน
อุ้ย K2J
ฮัลโหลครับ
เฮ้ยอย่างตึง เฮ้ย ไอ้ย
ตึงไหมครับตึงไหมถามก่อนตึงไหมครับถามก่อน
ตรงก็มา
ตึงครับ
โอเคเอาไปอะไรจะเอาอะไรกันเดี๋ยวส่งเลยเอาอะไรกันครับ
เอ้ย
CKPS ว่ะ
จะเอาอะไรครับเดี๋ยวส่งให้คนแรก
ครับ
เสื้อแดงแดงเอาอะไรครับ
FC ครับผม
ผมครับเสื้อแดงแดงเอาอะไรครับไม่จะส่งของให้จะเอาอะไรครับเสื้อแดงแดงเอาอะไร
กล่องอัพสกาครับ
โอเคกล่องอัพสกาเอาไปเลย
FC ครับ FC FC
เอาไปเลย
นี่เลย
ครับ
เอาไปเลย 10 กล่อง
ครับ อุ้ยขอบคุณ
เอาไปเลย
เฮ้ย
แล้วคนนี้ล่ะคนนี้ล่ะสตาร์เอาอะไรครับ
เฮ้ย
เอาบัตรสร้างห้องก็ได้ครับ
อะไรนะ
บัตรสร้างห้อง
FC ครับ FC FC K2J
ผมครับเอาไปเลยครับ
โอ้ย K2J
ครับผม
อีกคนละครับ
K2J
ครับ
อีกคนเอาอะไรครับ
ผมเอาบัตรเป็นชื่อก็ได้ครับอู้ย
ไอ้
K2J
ก็เจอ
ส่งละเข้าปะ
เอาเลยครับ
ไม่อยากถามเนี่ยรู้ไหมทำไมถึงเอาปักธงมาทำไมถึงเติมปักธงสาวๆก็ชอบเห็นเข้าโซนทีไรปักธงปุ๊บสาวลุมล้อมอ่ะอันนี้จริงไหมถามก่อน
จริงพี่จริง
เห็นไหมบอก
จริง
ดี
แล้วอ่ะ
จริงพี่ผู้บ่าวก็ลุมล้อมอ่ะ
ไม่จะบอกไว้ให้อะไรที่สาวชอบทำแต่งเสื้อแรงดงแรงแดงอะไรไม่ต้องใส่เข้าโซนปุ๊บสาวลุม
พี่
ไม่เข้า
ล้อมเอาจริงๆปักธงปุ๊บเอาง่ายเหมือนแมงวันตอมอ่ะ
จริงพี่
อย่าพูดเล่นพูดเล่นเอาไม่แอคสาวแหละเอาตรงๆแหละเอาไม่แอคสาว
ไม่เข้า
โอเคผมไปละฝันดีครับ
ครับผม
ราตรีสวัสดิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับผม
นี่ครับโอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมปักธงนะครับผมก็หมดไปประมาณเช็คเลยเปิดให้ดู ผมหมดไป 985,553 เพชรนะครับทุกคนก็ตกอยู่กับ 200,000 บาทนะครับก็ผมจบที่3นะครับก็ลุ้นมันครับเดือดอ่ะเดี๋ยวดูอย่างวันนี้ก่อนเริ่มมาครึ่งชั่วโมงแล้วดูดิที่1 300,000ละดูดิเดือดขนาดไหนอ่ะ
Join the battle.
ก็ประมาณนี้นะครับคนดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับคนคำพูดใดวาจาใดไม่สุภาพขออภัยครับคนดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอย่าดราม่านะครับแล้วก็อยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรปักธงอยากให้เอาปักธงไปแอคไปท้าไปเกียร์11อะไรคอมเมนต์ไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้นะทุกคนโอเคขอบคุณทุกคนมากนะครับเจอกันนะครับ